ร้านนี้เป็นร้านโจ๊กประจำแม่น้องภูมิจ้ะ ร้านนี้เพิ่นเฮ็ดแซ่บมากพี่น้อง ของเพิ่นก็เยอะๆ เช้านี้แม่น้องภูมิก็จะกินโจ๊กอยู่นี่จ้ะพี่น้อง แบบว่าขายดีมากๆ จ้ะ แม่น้องภูมิจะต้องกินไข่เยี่ยวม้าจ้ะ เพราะว่าธรรมดาแม่น้องภูมิบ่กินเนาะจ้ะ เพราะว่า
ได้เลยจ้า สั่งได้เลย
ไข่เยี่ยวม้าเพิ่นแซ่บพี่น้อง ขายดีมากๆ จ้ะ อันนี้โจ๊กแม่น้องภูมิ โจ๊กแม่น้องภูมิได้แล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาปรุงกัน ใส่น้ำตาล น้ำตาล อันนี้พริกไทยจ้ะ อันนี้พริกไทยนี่เพิ่นป่นเองเด้พี่น้อง แบบว่าหอมมาก เป็นพริกไทยดำแหมจ้ะ หอมมากๆ แม่น้องภูมิก็จะใส่ซีอิ๊วขาว ใส่พริกป่นไปหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำส้มหน่อยหนึ่งจ้ะ โจ๊กเพิ่นก็จะมีแบบว่ามีเห็ดหอมสดพี่น้อง เห็ดหอมสดนี่ก็ เพิ่นก็จะตุ๋นจนแบบตุ๋นจนเปื่อยแหมจ้ะ อันนี้เห็ดหอม ไข่เยี่ยวม้านี่เพิ่นก็ต้มแล้วจ้ะ มื้อนี้แม่น้องภูมิมาคนเดียว พ่อบ่ได้มา ใส่น้ำตาล ปาท่องโก๋ก็มีจ้ะ ตอนนี้ยังหนาวอยู่เลยพี่น้อง มันก็จะมีตับ มีตับ มีไส้ มีกระเพาะ ก็จะมีหมูบดแบบปั้นเป็นลูกๆ มาจ้ะ ไข่เยี่ยวม้า ไข่เยี่ยวม้าของเพิ่นแซ่บพี่น้อง เพราะว่าไข่เยี่ยวม้าเพิ่นต้มแล้วเนาะ เห็ดหอมก็ตุ๋นไปเปื่อยเลยจ้ะ
เป็นบาร์โรงเรียนก็บ่
หมูเด้งมา
เป็นบางเรื่อง บางเรื่องก็ยากเหมือนกัน
หมูเด้ง
ไข่เยี่ยวม้าบ่เหม็นเด้พี่น้อง แบบว่าเพิ่นต้มแล้วเนาะจ้ะ แซ่บบ่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ๋อ
ตลาดเช้า แถวพระราม 2 จ้ะ ของกินเยอะมากพี่น้อง
โอ้ย ยกสีขาวดีกว่า